สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map One Punch Man ตอนนี้เราสามารถที่จะ ใช้ ได้แล้ว ใช้ท่าสุดท้ายเลย แค่เนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้สักคิวหรือเปล่าเนี่ย เอ้าไม่ได้สักคิวเดี๋ยวทำไมมันไม่ใช้ต่อ เออ อะโดนต่อย เปลี่ยนไปใช้กาโร่ดี นะ ยังเปลี่ยนไปใช้ตอนนี้ไม่ได้ งั้น เออ กาโร่มากกว่าใส่ ที่ คือตอนแรกจะเปิดคลิปด้วยท่าไม้ตายนะแต่ คือท่าไม้ตายไม่ติดเฉยเลย <laughs> อ่ะตาย ให้ค่ะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันกระเด็นแบบนี้เลยเหรอ อ่ะต่อไป เลือก กาโร่มาละกาโร่ ผมค่อนข้างเก่งกาโร่เลยนะ แต่ เมื่อกี้ใช้ไซตามะเพราะว่าชอบท่าไม้ตายมันเฉยๆ คือมันเป็นแค่ตัวเดียวที่มันมีท่าไม้ตายที่เป็นแบบ ยังไงอะเป็นท่าไม้ตายที่ มันเป็น เอ้าไม่ได้เลย อะ ไซตามะคอมโบ มาเอ้าไม่ติด ออกปัดไปมาไป เอาเฮ้ย โอ้ยแหลกแหลก แหลก ทำไมทุกคนมันมีหนวม ในบ้านเรามันมีหนวม จ้า ตาย มันใช้ท่าไม่ตายกันบ่อย โอ้ยแหลก แล้วคือตอนที่ไม่ได้อัดคลิปแล้วเล่นก่อนที่อัดคลิปคือจังหวะมันเหมาะเจาะมากอะตอนที่แบบ คือมันมีครั้งหนึ่งที่แบบกำลังจะทำคอมโบแล้วคืออยู่ดีๆอะมันมีคนใช้ท่าไม้ตายใส่อะคือแบบคือมันเป็นแบบ เรียกว่ายังไงอะ เรากำลังจะฆ่าคนคนหนึ่งได้แล้วอะแต่โดน คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยฆ่าโดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย คือ เฮ้ยทำไมมันไม่สตันอะ เฮ้ยทำไมมันกระเด็นเยอะจัง อะ อย่าเพิ่งใช้ใส่กันนะ เฮ้ยแหลกเกิน ขนาดเหยียบ โดนคอมโบกลับจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ย แล้วคือทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่มีคนใช้ท่าไม่ตาย ได้ เราปานกลาง ไปช่วย หมัดสายน้ำไฟไม่โดน โอ้ย อ่ะ โอ้ยโดนเต็มเต็มเออเออเออมาหมัดสายน้ำอะไรกิน เอ้าไม่โดนเออ เฮ้ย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 ท่าไม่ตาย ไม่โดนใคร ไม่โดนใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเออ เอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมัน โอ้ย โดนท่าไม่ตาย เนี่ย อะไร ถูกแบบ กำลังโบได้แล้วคือมันอยู่ดีๆมันมี ประมาณนี้เลยอ่ะ มาเกิดใหม่อีกทีเป็นลูกโอเคเอ้ยคนละเรื่องนะ12 วาย มาอึ อึอึอึ เอ้าไม่โดน อ่ะอ่ะอ่ะโดนเออ เออ ตายไหมนะเออไม่ตาย เออ เออ โอ้ย อือ อืออืออืออ่ะฆ่าได้แล้วอีกหนึ่งคิวขึ้นไหม ขึ้นเป็น35ฮะ35เดี๋ยวผมฆ่าไปได้อีกหนึ่งคิวแล้วเหรอ อ่ะคนต่อไป กำลังตีมอนเลย เอา มา จับลาก มา โอ้ยไม่มีใคร แล้วโอ้ย เออ อือ อือ อืมจับ อือ อ่ะฆ่าได้อีกคิว การฆ่า ได้ทำไมคือผมชอบฆ่าคนที่แบบเลือดน้อยๆอ่ะ แบบคนนี้ผมก็จะแบบพยายามจะฆ่าเขาให้ได้ แต่คือเวลาจะฆ่ามันชอบมีคนมา แบบเนี้ยเลย คือแบบคือยุ่ง มันจะชอบมายุ่งอ่ะคือเวลาผมกำลังสู้แบบ2 ต่อ 2อ่ะ สู้แล้วอ่ะพออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะใกล้ตายแล้วมันจะชอบมาแบบยุ่งกับ ผมอ่ะ เอื้อ กองเหล็ก เลือดเหลือแค่นี้โหดจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอ้ยแรงโอ้ย กระบองเหล็กเมื่อไหร่จะตาย เอื้อโดนคนลาด เอื้อโอ้ยเดี๋ยวมันใช้หมัด อือ อือ จับลากหัวคมๆดีกว่ามาลากหัวคมๆอือ อือเรียบร้อยโดนสอง โดนสองเลยเอาเดี๋ยวเจนอสมาจากไหนไม่ตายเนี่ย เอ้ย อ่ะเราจะยุ่งกับคนที่เขานั่งเกม จับ เอ้า ฆ่าไม้ตายมา เดี๋ยวทำไมมันมาพร้อมกันเลย อือ มา ต่อไปอีกสองคน อืม ไม่โดนเลย พอได้ โดน นี่ เดี๋ยวผมก็เคยเจอแบบนี้ โดนรอบสอง คือผมก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ ตอนที่ผมใช้ท่าไม้ตายแล้วมันมีอยู่คนหนึ่งที่ใช้ท่าไม้ตายเหมือนกัน แล้วผมก็ตาย ตอนที่เปิดท่าไม้ตายด้วย เออ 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 โดนท่าไม้ตาย